สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำว่ากยศออกมาตรการช่วยเหลือผู้กู้นะครับ ให้ผ่านพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปได้ด้วยกันนะครับ ซึ่งกยศออก มาตรการช่วยเหลือ มีอยู่หลากหลายมาตรการนะครับ โดยที่ผู้กู้ยืมที่ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจจากการแพร่ระบาดของโคโรนา โควิด สิบเก้า เนี่ย ผู้กู้ยืมที่ไม่ถูกดำเนินคดีและไม่สามารถชำระหนี้หนี้ได้ตามกำหนดนะครับ ทุกคนจะได้ชำระ ที่ถูกขึ้น โดยกยศเก็บแค่รายละ สิบ บาท แล้วก็ปรับลดดอกเบี้ย เหลือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห มาตรการที่ออกมาช่วยเหลือก็ถือว่า กยศให้โอกาสให้อนาคตจริงๆนะครับ มาตรการอันดับแรกก็คือการปรับลดเบี้ยปรับจาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหลือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เอง ในกรณีที่ผู้กู้ยืมยังไม่ถูกดำเนินคดีนะครับ ก็จะได้ลดจาก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยมีผลตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลย โอ้โห ถือว่ายดลดให้มากนะครับ มาตรการที่สองคือลดจำนวนหักเงินเหลือ สิบ บาทต่อคนต่อเดือน โอ้โห นะครับ แต่ละเดือนที่กยศหักแจ้งไปนายจ้างเรานะครับ หัก สองพัน สามพัน นะครับ ตอนนี้ก็จะเหลือหักแค่ สิบ บาทต่อเดือนต่อคนนะครับ โดยกยศ จะเป็นการแจ้งไปให้นายจ้างให้หักเงินเงินของเราอะครับ รายละ สิบ บาท มีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ส่วนมาตรการที่สามก็คือลดดอกเบี้ยปรับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ลดดอกเบี้ยปรับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับผู้กู้ยืมทุกกลุ่มที่ค้างชำระหนี้นะครับ ลดให้นะครับ อันที่สี่ก็คือลด เบี้ยปรับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้กู้ยืมที่ยังไม่ถูกดำเนินคดี ที่ชำระ หนี้ค้างทั้งหมด เพื่อให้มีสถานะปกติ สมมติว่าเราค้างชำระอยู่ หนึ่งพัน บาทนะครับ ถ้าเราไปชำระเงิน ให้มีสถานะปกติโดยที่จะไม่เป็นการค้างชำระของปีนี้ปี นะครับ เราจะได้ลดดอกเบี้ยปรับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า อ๋อ ไม่ใช่นะครับ เป็นสิ้นสุดวันที่ สามสิบ เมษายน เอ่อ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ แต่ว่าเราต้องไปติดต่อที่ธนาคารกรุงไทยและก็ธนาคารอิสลามเองนะครับ อันที่ห้าก็คือพักหนี้ให้แก่ผู้กู้ยืมที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สอง ปี แต่ว่าผู้กู้ยืมต้องไม่มีสถานะถูกดำเนินคดีนะครับ เป็นการพักหนี้ให้แก่ผู้กู้ยืมที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สอง ปีนะครับ มาตรการที่หกคือผ่อนผันการชำระหนี้ในกรณีที่สถานการณ์ที่มีความจำเป็นสำหรับผู้กู้ยืมที่ครบกำหนดชำระหนี้และไม่เป็นผู้ผิดนัดชำระหนี้สามารถยื่นขอผ่อนผันและส่งเอกสารไม่น้อยกว่า หกสิบ วันก่อนครบกำหนดชำระหนี้นะครับ พูดง่ายคือขอผ่อนผันการชำระหนี้ได้นะครับ อ่าทีนี้กรณีผู้กู้ยืมที่ไม่มีรายได้หรือมีรายได้ไม่เกิน แปดพันแปด บาทนะครับต่อเดือนสามารถผ่อนผันได้ไม่เกินสองคราวคราวละไม่เกินหนึ่งปีนะครับ กรณีที่สองคือกรณีผู้กู้ยืมที่มีรายได้ถดถอยคือรายได้ลดลงจากจาก หนึ่งพัน หรือ ห้าร้อย บาทนะครับก็สามารถผ่อนผันให้ขยายระยะเวลาการชำระหนี้ได้ตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดห้า เท่าของระยะเวลาที่เหลืออยู่ตามสัญญากู้ยืมเดิมนะครับ ก็เราไปขอผ่อนผันได้คือมาตรการที่หกคือการผ่อนผันการชำระหนี้คนที่มีรายได้ไม่เกิน แปดพันแปด บาทต่อเดือนสามารถผ่อนผันได้สองครั้งครั้งละไม่เกินหนึ่งปีส่วนผู้ที่มีกรณีที่มีรายได้ถดถอยลงสามารถผ่อนผันให้ขยายเวลาการชำระหนี้ได้นะครับ เจ็ด งดการขายทอดตลาดสำหรับผู้กู้ยืมหรือผู้ค้ำประกันก็คือจะไม่มีการ เอามาเอาของยึดนั่นยึดนี่มาขายทอดตลาดนะครับเป็นนะครับงดการขายทอดตลาดสำหรับผู้กู้ยืมหรือผู้ค้ำประกันนะครับที่กองทุนได้ดำเนินการยึดทรัพย์ไว้ทุกรายขณะนี้ก็ จะมีการขายทอดตลาดแต่ว่ากองทุนจะยกเลิกการงดขายทอดตลาดไปจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ แปด นะครับคือการชะลอการบังคับคดีนะครับสำหรับผู้กู้ยืมและผู้ค้ำประกันทุกคดีกองทุนจะชะลอการบังคับคดีไว้นะครับยกเว้นกรณีที่คดีใกล้ขาดอายุความนั่นแหละกองทุนมีความจำเป็นที่ต้องบังคับคดีต่อไปนะครับทั้งนี้ผู้กู้ยืมสามารถดูรายละเอียด มาตรการช่วยเหลือผู้กู้ยืมนะครับได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี สตูเดนท์โหลน ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ นี่คือมาตรการที่กยศออกให้เพื่อช่วยเหลือผู้กู้ให้ผ่าพ้นวิกฤตวิกฤตโควิด สิบเก้า ได้นะครับเป็นมาตรการที่ช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับใครที่ มีคุณสมบัติตามที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยก็ไปติดต่อที่แบงค์ได้นะครับ แบงก์กรุงไทยแล้วก็ธนาคารอิสลามได้เลยนะครับ นี่คือมาตรการทั้งหมดของกยศนะครับ ที่ให้โอกาสคนที่กู้ยืมนะครับ สำหรับใครที่ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าเรามีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆมาอัปเดตเราจะรีบมาบอกทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ